นี่จังไดวะ
ไม่ต้องเสีย
ไม่เสียตังค์ไอ้เหี้ย
โอ้ตายเลย
เราทำฟาร์มมา
ต่อได้อยู่นี่ก่อน
กลับไปนู่นต่อ
เออได้อยู่ได้อยู่ต่อได้อยู่เออ
ดูคงไม่มาต่อดึงเอารถครับบักทำ
นี่เด้
มันสิหาคือเก่าแหละบ่ได้
ใหญ่อยู่นะใหญ่อยู
ไอ้เสีย่ ลอกเกือบหักเนาะ กึกเลยอะลอกอะ ถึงลอกอะ แล้ว
ถอยถอย
บอกแล้ว พี่จ๋าอยู่ป้าไม่กินเบ็ดหรอกบอกแค่นี้พี่จ๋าไปเป็นไงล่ะ
โอ้โห
สองตัว
เออ
อะโด
มึงน่าจะให้ต่ออยู่ตั้งนานแล้วนะ
อืม
โอ้ยต่อน่าจะได้โชว์ตั้งนานแล้ว
ไอโด
อืม
ไม่ตัวช่วยไอ้สาวตัวช่วย
แมนยู
เอาเอาพังอีก
ทางเราเตาเงามันมันเอาไปมันไม่ได้เลย
ซื้อซื้อไหมอ่ะ ไม่จังไหน
เวลาพอแล้วไอ้สาวกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวก็มาแล้วเดี๋ยว
มึงปลดออกมึงทาไปซื้อมือมือหลังมือนู่นบอกตัวนี้มึงก็ดึงออกปุ๊บมึงออกไปพ่อนี่ มึงคือตัวแม่แม่มันเสียพ่อตกเลย
อ๋อตัวใหม่เนาะ
บอกเงินไว้มึงมึงไว้ทางเงินน่ะ
โอ้กำลังหมาเลย
ตกได้เต๋า
หืม
ไม่ต้องใช้หลิว
กินเหมือนกันเนาะ
โจ้ไอไม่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 พ่อเกามาเอาหน่อยก็ หอน เดี๋ยวมันตามันหอนเอง มาซากันนะ
เดี๋ยวคงมา
บนเนี่ยเรา
ถึงหรือยังถึงเรื่องป่านเนี้ย
บักกำบักไอ้บักบักกำไงมันกระตุกปื๊ดโรงแรมปื๊ดโรงไอ้มูนี่ มันไปติดดอกมันจะกูนี่
โอ้เต่าโชว์ผลงานสองตัวเลยนะเว้ย
ไม่เท่าไอ้เต๋าเลย
โอ้เต่ามามาวินนะช่วงนี้
เต๋าอะไร
สองแต้มแล้ว
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเองมาไอ้เต๋า ฮะเพื่อนเองมาเองได้ปลาเหรอ
ถ่ายย้อนแสงเลยสี
ไอ้ บักเตามันบอกว่าเจ้าตัวช่วยนั่นว่ะ <laughs> ผมก็มามาไหนแล้วสองตัวได้ไอ้เด้ <laughs> เออ เออวิสาตัวช่วยเขาว่าอย่างงี้เหรอ <laughs> มา มามาเองนี่มันนี่ มามา อ่า มันก็บอกไอ้เรียกก็ไอ้เรียกก็ <laughs> เขาบอกเพื่อนอ่ะอยู่อยู่ไหนน่ะ